สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปบ้านเจ๊แมวกันนะคะ เราจะไปปิกนิกกันค่ะ วันนี้ไปปิกนิกที่ Stanwell Park
เป็นชายหาดที่เรามากับเจ๊แมวครั้งที่แล้วนะคะ ที่จำได้เนาะ นั่นแหละ ก็จะกลับไปปิกนิกที่ชายหาดนั้นค่ะ
ตรงนี้ Pacific Drive ค่ะ รอบเลียบไปนี่ก็จะเป็นทะเลนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ คนก็ออกมาเดินเล่นนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ เดินเล่นถ่ายรูป เนี่ยค่ะ เป็นทะเล
วิวทะเลสวยๆค่ะ ถ้าขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นวิวมุมท็อปนะคะ สวยงามมากค่ะ
จอดรถตามข้างทางนี่แหละค่ะ เพื่อแวะถ่ายรูปนะคะ
บรรยากาศบ้านชายทะเลค่ะ อารมณ์ก็จะเป็นคล้ายๆบางละมุง คล้ายๆศรีราชาบ้านเราเหมือนกันนะ บางมุมเนาะ คนก็ออกมาปั่นจักรยานเนี่ยค่ะ อากาศดีใช่ไหมคะ ทุกคนก็อยากออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านค่ะ ใกล้จะถึงทะเลแล้วนะคะ วันนี้คลื่นแรงค่ะ สังเกตดูคลื่นแรงลมแรง จะไม่มีคนเล่นน้ำตามชายหาดนะคะ คงจะเห็นคนเล่นกีฬาทางอากาศค่ะ ถ้าลมดีอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะออกมาเล่นทะเล เอ้ย เล่นกีฬาอะไร เดี๋ยวเราจะได้ชมกันค่ะ ได้ชมแน่นอนค่ะวันนี้ เพราะว่าคลื่นแรงอย่างนี้ ลมแรงอย่างนี้ คนไม่เล่นน้ำค่ะ แต่เขาจะไปเล่นกีฬาทางอากาศกันค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ถ้าเขาออกมาเล่นลมแรงอย่างเงี้ย เขาจะมาเล่นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ถึงบ้านป้าแมวแล้วค่ะ เด็กๆก็เล่นเกมรอนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่กำลังจะเตรียมของออกไปปิกนิกนะ คะ
Anna, you win.
Did you see Sanya win that one and then Potter win as well? Both of you win, okay? ตอนนี้สองคนนะคะเล่นกันแต่ว่าก็จะมีไฟกันนิดนึง
ป้าครับจริง จริงหรือเปล่าLady go first ใช่ไหม
ใช่ Lady first โอ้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 ก่อนที่บ้านป้าแมวจะรกไปกว่านี้เราออกไปปิกนิกกันดีกว่าค่ะ
วันนี้เรามาปิกนิกกันค่ะ
ฮะ
ใจโซเชียล
อยู่ที่ก็อยากดังปะติ
สาทาปากมาเรียบร้อยเลยเห็นไหม
นี่ค่ะ
เจ๊ก็ไม่ได้ทาปากเลยอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกค่ะเขาอยากได้ธรรมชาติค่ะ
เอาธรรมชาติเลยนะ
ค่ะ
แบบธรรมชาติ
ป้าแมวกำลังตำส้มตำให้กินค่ะ ปูปลาร้าแซ่บๆใช่ไหมป้าแมว
แมนอยู่แล้ว ใส่พริกเต็มครกสันเด
อ่ะค่ะดูสีสัน สัวเลียสัวเลียลงไปเลยค่ะ ความนัวบังเกิดขึ้นแล้ว
แม่นแล้ว เสียวนัวซ้ำใด รีบกินรีบกินจะรีบวิ่งเล่น ซิมกันเด้อซิมกันเด้อพี่น้อง
วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ คนก็จะออกมานั่งเล่นปิกนิกกันเนาะ บรรยากาศคือแดดดีคนก็ออกมาเที่ยวเล่นปิกนิกเหมือนพวกเรานี่แหละเนาะ โอ้ยถ้าชิมนี่อร่อยแล้วค่ะ อาหารในการกินของเราวันนี้คือ นี่นางเอกหรือพระเอกนี่โอ้ เป็นลาบปากเนาะได้กินอะไรนี่ ได้กินจิ้งหรีดอะ นิกกี้กินเป็น <laughs> โอ้ ส้มตำปูปลาร้า อันนี้คือหมูปิ้ง ข้าวผัด ยำ ยำมะม่วง แล้วก็ขนมจีน ผัดหมี่ชมพู
อะไรลูก
โอ้หมกหน่อไม้ <laughs> เอาข้าวเหนียวไปค่ะ เอาข้าวเหนียวไป นี่ค่ะข้าวเหนียว โอ้ข้าวเหนียวได้หรือยังคะ ค่ะ
อุ้ยน้ำพริกอุ้ยเปิดเลยนะคะน้ำพริกนะ
แกงหน่อไม้ นี่
Not yet, not yet. แม่อีทอยู่ โทรศัพท์แท็บเล็ตบัตเตอร์เด้ แม่
ตอนนี้อิ่มข้าวแล้วใช่ไหมคะ พวกหนูจะไปทะเลกันแล้วค่ะ เนี่ย กำลังจะไปทะเลกันค่ะ เราโชคดีมากนะคะที่มาวันนี้ลมแรงจริงค่ะ แต่ว่าอากาศก็ดีนะคะ แล้วก็จะมีแผนกนี้ค่ะ แผนกที่เฝ้ากระเป๋าให้เรานะคะ เฝ้าของเนาะ เราจะเดินไปแต่ตัวกันเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปทะเลนะคะ
เรากำลังเดินไปชายหาดกันค่ะ สวัสดีหน่อยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เขากำลังจะ landing ค่ะ โว้ ใครอยากเล่น parachute ก็ 240 นะคะ 240 แล้วก็ขึ้นไปประมาณ 20 ถึงครึ่งชั่วโมง วันนี้เรามาอยู่กันที่ชายหาดนะคะ Stanwell Park นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ คือเขาเล่น parachute กัน เขาก็จะบอกว่าห้ามเข้าไปใน area Honey baby let's go hey no the people must to walk here did you see the sign ธงสีแดงนะคะธงสีแดงคือห้ามเล่นค่ะ อันตราย นั่นน่ะธงสีแดง เนี่ยค่ะธงสีแดงคือห้ามเล่นคลื่นแรงมากอันตรายค่ะ
สรุปว่าวันนี้นะคะเด็กๆไม่ได้เล่นน้ำทะเลนะคะ เดี๋ยวจะเล่นทรายกันแทนเนาะ
วันนี้แดดดีนะคะ คนลมดีค่ะ คนออกมาเล่น parachute นี่ คนออกมาเล่น parachute กัน แต่เด็กๆคือจะเล่นว่ายน้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะคลื่นแรงมาก
Maybe today Sonya cannot swim.
คลื่นแรงมากค่ะ ลมแรงคลื่นแรง วันนี้คือลมแรงนะคะ ลมแรงมาก เขาก็เลยไม่ให้คนลงเล่นน้ำเนี่ยค่ะ ได้แต่ถ่ายรูปค่ะวันนี้ วันนี้มาไม่ได้เล่นน้ำเลยค่ะ เขาไม่ให้เล่น อันตรายคลื่นแรงลมแรง dangerous เขาว่า dangerous โอ้ เนี่ยค่ะ ลงได้อย่างสวยงามค่ะ คนนี้ค่ะ บรรยากาศค่ะ ตอนนี้เราเล่นทรายกันเสร็จแล้วค่ะกำลังจะเดินกลับไปหาป้าแมวนะคะ เนื่องจากว่าตอนที่ซอนย่ากับพอตเตอร์เล่นทรายนะคะ เราไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะ ก็จะถ่ายได้แต่รูปเนาะเพราะว่าดูแลลูกค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปของ parachute ให้ดูค่ะ เครื่องนี้กำลังล่อนลงค่ะ โอ้ยถ่ายทันไหมนี่ แต่ว่าเบลอนิดหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรเนาะโฟกัสไม่ทันค่ะ
เนี่ยค่ะเขากำลังจะ landing คนนี้เขากำลังจะ ร่อนลงเนาะ ดูนะว่าเขาจะลงถูกจุดไหม เนี่ยค่ะเวลาเขาลงเขาก็จะดูสัญลักษณ์นะคะ ว่า โซนที่ลงได้ก็คือโซนตรงข้างในเนาะ ข้างนอกคือให้คนเดินข้างในเนี่ย แต่เด็กคนนี้ โอ้ยน้องคนนี้วิ่งเข้าไป นี่แหละค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้คือผู้ปกครองต้องเรียกให้เด็กกลับมา แต่ว่าเนี่ยกลับมาไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าเขาลง เขาจะ landing แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาเห็นแล้วแหละว่ามีคนเข้าไปเขาก็เลี่ยงๆอะเนาะ ลงได้อย่างสวยงามเลยค่ะ เขาเล่นเก่งนะคะเนี่ย ที่นี่เขาฝึกมาเนาะ คนนี้ที่เพิ่งลงไปอะค่ะ ที่เพิ่ง landing ไปเมื่อกี้ พอเขา landing เสร็จเนี่ยค่ะ นี่แหละ เก็บได้สวยงามเลยค่ะ พอลงเสร็จแล้วเขาก็ต้องเก็บนะคะ เก็บร่ม นะคะ พอเขาเก็บเสร็จก็ต้องเอาร่มเนี่ยไปพับเนาะ มีอุปกรณ์เยอะ นะคะ เขาก็แบกแล้วก็ ต้องเอาร่มตัวนี้ไปพับนะคะ ตรงข้างในนี่คือห้ามคนเดินเข้าไปเพราะว่า parachute อะค่ะ เขาจะลง landing ตรงนี้นะคะ คนเขาให้เดินช่องนี้ พอ parachute ลงมาเขาก็จะมาลงช่องข้างในค่ะ น่ะ ข้างบนนะเขาจะเล่น parachute กันอยู่ เนี่ย เครื่องนี้ก็กำลังจะลงนะคะเนี่ย นะคะ
原来是一个基地来的，降落在这里，起飞是在那个山顶。
เนี่ยเขากำลังลงมาแล้วค่ะ เนี่ย
อันนี้คือ จะมีคนนั่งด้วยแล้วก็เสียชั่วโมงเนาะเสียครึ่งชั่วโมง240 ดอล 240 ดอลก็มาเล่น parachute ได้ค่ะ จะได้เห็นวิวทั้งหมดของ Stanmore Stanwell Top Stanmore Park แล้วก็ Bald Hill ข้างบนค่ะ เยอะเลยค่ะ เยอะเลยวันนี้ เยอะจริง ตรงนี้ก็จะเป็นตรง Stanwell Park คนเล่นเสร็จเขาก็จะลงมา พักตรงนี้เพื่อพับร่มนะคะ เก็บอุปกรณ์ต่างๆ เนี่ยค่ะ คนที่เขาเล่นเสร็จแล้ว เขาจะลง landing ตรงนี้กันทั้งหมดเลยนะคะ เขาก็จะหาจุด landing ค่ะ กล้องจะโฟกัสไม่ค่อยได้ เล็กเกิน เครื่องนี้กำลัง landing แล้วนะคะ ที่สังเกตดูนะคะ เวลาเขา landing ถ้ามี2คนนะคะ เขาจะ landing ตรงสนามหญ้านะคะ ก็ เพราะว่าคนที่เขาเล่น2คนอาจจะคนหนึ่งไม่รู้เทคนิคในการเล่นนั่นเองค่ะ คนหนึ่งก็เหมือนกับเป็น ครูฝึกหรือว่าเป็นพนักงานเนาะ เนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะลงในที่ที่นิ่มๆ เนี่ยค่ะ ลงเสร็จก็นั่งลง เขาก็จะบอกให้นั่งลง นั่งลงเสร็จก็เอนตัวไปตามทิศทางของร่ม จะได้ไม่เจ็บแล้วก็ไม่ดึงหลังค่ะ
จะดูคน landing อีกหนึ่งคนค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเอาร่มมาเก็บแล้วก็มาพับตรงนี้ สำหรับคนที่เล่นทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นคนออกมาปิกนิกค่ะ นั่นนะคะ ตรง Bald Hill นะคะ ที่เขาเล่นกัน ดูวิวมุมสูง เพื่อมาลง landing ตรงนี้ค่ะ ลูกไม่ได้สักคลิปเลยวันนี้
เนี่ยแหละค่ะ เวลาถ่ายคลิปแล้วก็ดูลูกไปถ่ายคลิปไปอะค่ะ ตามมีตามเกิดนะคะ ทุกคน
เรานั่งตรงนี้เราก็ได้วิวดีเหมือนกันเนาะนี่ เป็นกีฬาที่คนนิยมมากนะคะเนี่ย คนนิยม เล่น สำหรับชมวิวมุมสูงเนาะ เนี่ยทางฝั่งนี้ก็กำลังจะลงมาละ ใครที่ ยังบินไม่ได้เนาะยังเล่นไม่เป็นนี่ก็ต้องจ่ายนะคะ ครึ่งชั่วโมง240 ดอล 5,000 กว่าบาท ต่อครึ่งชั่วโมง อันนี้เขาเก็บร่มละ เก็บพับร่มเพื่อใช้ครั้งต่อไป เนี่ย เก็บไปเป็นแบบนี้ ก็แล้วแต่ในรูปแบบรูปทรงของร่มเนาะ เขาก็จะรู้วิธีการเก็บเนี่ย เนี่ยกำลังจะลงอีกแล้วค่ะนะ landing เรา มาได้เล่นทะเลด้วยมาปิกนิกด้วย ดูเขาเล่นกีฬา parachute ด้วยป้าออนถ่ายวิดีโอคลิปครับ ที่นี่เขาก็จะมี จ้ะ
น้อง Sonya กับพอตเตอร์รอบ้าออน เราจะไป
เดี๋ยวป้าออนบอกจะถ่ายรูปรวมกลุ่มกันหน่อยไหมคะจะถ่ายให้ค่ะยิ้มค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ We meet again ค่ะ soon นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาร่วมสร้างสีสันให้กับคลิปของเราแล้วก็
ถ่ายความครู
เราจะจัดอีกแน่นอนค่ะสำหรับบรรยากาศที่น่ารักน่ารักอย่างนี้ค่ะ <laughs> พอตเตอร์ฟันหลอ
No way.
เดี๋ยวก็ไปใส่ค่ะเมื่อกี้ไปเที่ยวไง ไปเที่ยวที่คิดว่าจะได้เล่นน้ำแต่ว่าลมแรงเขาไม่ให้ลง
I go swimming.
ลาไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะโชคดีมีชัยกันทุกๆคนค่ะบายค่ะ
Long enough to promise all of us it's best liquid through and Crashing through the night. Liquid blue, liquid blue, liquid blue.